ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ เก็บเงินสดไว้แล้วมาแลกเปลี่ยนสินค้ากันเถอะ ด้วยเครดิตซึ่งไม่มีดอกเบี้ยทันที 200,000 ถึง 1 ล้าน เริ่มใช้เครดิตนี้ก่อนได้เลย แล้วค่อยจ่ายคืนด้วยสินค้าและบริการของท่านภายหลัง ชอบไหมล่ะครับ รวมทั้งเรายังมีทีมงานที่คอยหาตลาดเงินสดให้กับท่าน ทั้งภายในและต่างประเทศ ถามตัวท่านเองว่า ธุรกิจของท่านต้องการอะไร สินเชื่อที่ไม่มีดอกเบี้ย ดีไหมลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น ลดค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสด สุดท้ายแล้วกำไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ท่านที่เคยมีประวัติ NPL ล้มละลาย หรือ Blacklist ท่านก็มีสิทธิ์ใช้เครดิตของเราได้ อย่าห่วง เราสามารถอนุมัติเครดิตให้ท่านได้ เพียงแค่ท่านมีสินค้าและบริการเป็นของท่านเอง
คือผู้ช่วย
สามารถตัวใหม่ในธุรกิจของท่านอย่างแท้จริง Big Barter